สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสามคนจะมาแนะนำจุดเช็คอินบางแสนกันนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าคือที่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
ที่นี่ก็คือสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล มหาวิทยาลัยบูรพา เป็นสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลบางแสน พอเดินเข้ามาทางขวามือนะคะ จะเจอที่จำหน่ายบัตรเข้าชม และอัตราบัตรเข้าชมตามนี้เลยค่ะ มากันที่โซนแรกเลยนะคะ โซนนี้นะคะจะรวมปลาเล็กปลาน้อย สีสันสดใส เป็นโซนปลาสวยงามที่เด็กๆชอบกันมากเลยค่ะ เขามีกล้องจุลทรรศน์ให้ส่องด้วยนะ ตู้แมงกะพรุนถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย ห้องนี้เขาจะใช้แสงไฟ LED ที่เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ส่องให้พวกเราเห็นน้องแมงกะพรุนที่กำลังลอยตัวอยู่บนน้ำค่ะ นี่คือปลาสิงโตค่ะ สังเกตไหมคะว่าสวยสง่ามาก ดูครีบเขาสิคะแผ่ออกมาพลิ้วๆ เหมือนชุดราตรีเลย ยิ่งตอนว่ายน้ำนะคะ คือนางพญาแห่งท้องทะเลชัดๆ แต่เห็นสวยๆพลิ้วๆแบบนี้ห้ามโดนนะคะ เพราะว่ามีพิษค่ะ และแล้วเราก็มาถึงจุดที่เรียกว่าเป็นหัวใจของอควาเรียมบางแสนเลย ตู้ใบนี้จุน้ำได้เป็นพันๆตันเลยค่ะ เขาจำลองระบบนิเวศใต้น้ำลึกอ่าวไทยมาไว้ตรงหน้าเราเลย ความรู้สึกตอนนี้คือเหมือนเรากำลังใส่ชุดดำน้ำแล้วลงไปยืนใต้ทะเลจริงๆค่ะ เอาละค่ะ และจากนี้ไปเรากำลังเข้าสู่โซนใหม่ ที่เขาปรับปรุงใหม่ทั้งหมด บอกได้เลยว่าปังกว่าเดิมมาก ไปดูกันเลย ถ้าเดินเข้ามาปุ๊บ หลังจากผ่านโซนต้อนรับมา โซนแรกที่จะเจอเลยก็คือโซนที่จำลองป่าชายเลนค่ะ นี่คือโซนแมงกะพรุนนะคะ เขาใช้ไฟ LED เปลี่ยนสีไปมา น้องแมงกะพรุนที่ลอยไปลอยมาเหมือนงานศิลปะค่ะ ถัดจากน้องแมงกะพรุนเราจะเจอกับตู้ปลาทรงกระบอกที่สูงมาก จุดนี้เป็นอีกมุมที่สวยมาก เราจะเห็นปลาว่ายรอบๆ 360 องศาเลย นี่ก็คืออุโมงค์ใต้น้ำที่เขาปรับปรุงใหม่ คือตู้มันอลังการมากเหมือนเดิมเลย แต่ที่ใหม่คือบรรยากาศ แสงสี และมุมมองที่เขาทำอุโมงค์ให้เราเดินลอด และเราก็มาถึงโซนสุดท้าย คือโซนของฝากหรือร้านขายของที่ระลึกนั่นเอง ในนี้ก็จะมีหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตา เสื้อยืดลายปลา หรือพวงกุญแจน่ารักน่ารัก เราสามารถแวะซื้อติดไม้ติดมือกลับไปได้เลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่มาสนุกกับการสำรวจใต้โลกท้องทะเลด้วยกัน